สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้ก็มีรถมารีวิวให้ดูกันอีกแล้วนะครับเป็นคันนี้เลยนะครับ Suzuki Ciaz หนึ่งจุดสอง จี เอ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับเข้ากับตัวรถสีดำนะครับ ด้านหน้าก็จะไม่มีไฟสปอตไลท์นะครับไฟหน้าก็จะเป็นแบบโคม multi-reflector บวกกับโคมโปรเจคเตอร์นะครับ คันนี้ก็ชุดแต่งสเกิร์ตอะไรก็จะไม่มีให้นะครับก็มีเพียงเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับตัวนี้ถ้าเป็นตัว จี เอ ครับจะเป็นล้อกระทะแต่ทางร้านก็ใส่เป็นแม็กตัวท็อปไปให้นะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับเซ็นเซอร์ parking ก็ไม่มีมานะครับ โคมไฟท้ายนะครับก็จะเป็นหลอดไส้เหมือนรุ่นพี่ๆของเขาเลยนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ Suzuki Ciaz คันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์รหัส เค สิบสอง บี เครื่องสี่สูบนะครับตัวนี้ให้แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด แรงม้าเลยนะครับรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับให้ความประหยัดมากๆเลยนะครับ อ้าว ส่งให้ดูถึงหัวน็อตฝากระโปรงนะครับซ้ายขวาไม่มีขยับนะครับ จุด mark ต่างๆนี่คือยังมีร่องรอยของ mark สีอยู่เลยนะครับคานหน้าก็เดิมๆน็อตไม่มีขยับนะครับ ตัวนี้ระบบ เอ บี เอส จะไม่มีมานะครับเพราะเป็นตัว จี เอ ตัวเริ่มต้นของรุ่นนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับเป็นระยะที่เขาใช้ มาก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นระยะที่ใช้น้อยมากครับ รถเดิมๆเกียร์ธรรมดาประหยัดประหยัดเลยนะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับสภาพใหม่ๆอุปกรณ์อำนวยความสะดวกภายในก็ให้มาครบนะครับเครื่องเล่นก็เป็นเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดในรุ่นนี้ถือว่าเป็นเกียร์ที่ขับสนุกอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ การเข้าเกียร์แม่นยำนะครับตอบสนองดีนะครับ เบาะนั่งทั้งคันนะครับก็เป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้ามีลวดลายกันลื่นนะครับนั่งสบายกระชับลำตัว สำหรับเบาะผ้านะครับผมแนะนำนะครับให้ดูแลทำความสะอาดดูดฝุ่นอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับเพียงเท่านี้รถของท่านนะครับที่เป็นเบาะผ้าก็จะไม่สะสมฝุ่นนะครับ สำหรับคันนี้ผมบอกเลยว่าฟองน้ำ ตรงมุมเบาะต่างๆของรถคันนี้ฟองน้ำยังแข็งอยู่เลยนะครับ เป็นทรงนะครับ ฟองน้ำยังไม่ยุบนะครับ คือใช้ได้กันอีกยาวๆเลยนะฮะ สำหรับราคาค่าตัวของ Suzuki Ciaz หนึ่งจุดสอง จี เอ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ก็อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่งสบายๆนะครับ อยู่ที่ ห้าพัน ต้นๆต่อเดือนเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็ขอฝาก Suzuki Ciaz หนึ่งจุดสอง จี เอ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ไว้ด้วยนะครับ รถสวยน่าใช้ครับ สภาพใหม่ๆ ที่สำคัญนะครับ ใช้รุ่นนี้ผมบอกเลยว่า ใครที่ใช้รถเยอะๆ และต้องการความประหยัดน้ำมันนะครับ การขับขี่ที่ดีขับสนุกนะครับ คันนี้สามารถตอบโจทย์ได้เลยนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ผมมีรถยนต์รุ่นไหนมารีวิวให้ดูกัน หรือว่าอยากจะดูรีวิวคันไหนเป็นพิเศษก็สามารถทัก inbox สอบถามกันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ